สวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารในประเทศจีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะก็โอ้โหค่ะขอให้เป็นแตงหวานนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะก็คุณถานเจี้ยนซือกับน้องเถียนซีเหว่ยนั้นจะได้ร่วมงานกันนะคะในซีรีส์จีน costume โบราณค่ะเรื่อง Snow in the Sky นะคะโอ้โหเรื่องนี้ชื่อเหมือนแนวเซียนเสียแต่ไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องราวของแนวนี้เลยค่ะแนวอำนาจนะคะแนวอำนาจแนวเชือดเฉือนกลยุทธ์กันนะคะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตามข่าวนะคะของทางโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะผู้ที่เป็นพระเอกนางเอกก็คือคุณถานเจี้ยนซือแล้วก็น้องเถียนซีเหว่ยค่ะส่วนคู่รองนะคะนั่นก็คือคุณกวนหงนะคะโอ้กำลังมีผลงานพอดีเลยในเรื่องเทพบุตรจุติมารักนะคะน่ารักมากกวนหงค่ะคู่กับคุณฟ้านฉวยฉีนะคะก็เป็นคู่รองอีกคู่หนึ่งก็จะมาสร้างความประทับใจนะคะให้กับผู้ชมกันนั่นเองค่ะแต่หวานก็ไปดูแล้วนะบน My Drama List ยังไม่ได้เคาะนะคะยังเป็นชื่อชื่อละครตั้งชื่อว่า tianyu นะเพื่อนๆอ่าแต่ว่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับถ้าเพื่อนๆจะไปหาแปลที่เป็นภาษาอังกฤษอ่านนะคะ search คำว่า Snow in the Sky ค่ะก็เป็นเรื่องที่แปลจากเรื่องเทียน tianyu มาอีกทีหนึ่งนะคะในขณะนี้นะคะเป็นที่ทราบกันดีค่ะจิวมิ่งเซียงหลิวของพวกเรานะคะคุณถานเจี้ยนซือนั้นก็ประสบความสำเร็จในทุกๆชาร์ตเลยเช่นเดียวกันจากห่วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ค่ะความรักไม่ยุ่งนะคะพี่แกมุ่งไปเดทค่ะ <laughs> พี่แกมุ่งไปตายที่สนามรบนะคะสำหรับจิวมิ่งเซียงหลิวของพวกเรานะคะเรียกได้ว่าฝีมือการแสดงของคุณถานเจี้ยนซือนั้นก็ละเอียดอ่อนแล้วก็ดวงตาสายตาความหมายความรู้สึกอะไรมากมายโอ้ยตายแล้วพูดพูดออกมาไม่หมดเลยนะคะทำให้ตัวละครจิวมิ่งเซียงหลิวนั้นมีเรื่องราวนะคะมีจิตวิญญาณที่เดินออกมาจากในนวนิยายต้นฉบับแล้วก็ทำให้คนแบบประทับใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะก็สำหรับตัวของคุณถานเจี้ยนซือเองนั้นก็เติบโตขึ้นเรียกว่าเป็นพุเลยนะคะพุงปูดขึ้นไปค่ะก็ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะคะด้วยความสามารถที่มีพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของทั้งการแสดงละครแล้วก็การร้องเพลงรวมทั้งการเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆนะคะแกขายเก่งมากนะคะพี่ถานเจี้ยนซือเนี่ยเพื่อนๆได้เคยดูไลฟ์ไหมคะแกขายของเก่งนะคะ <laughs> แต่ว่าเป็นคนที่ entertainment คือเป็น entertainer ที่เก่งมากๆเลยนะคะก็อยู่วงการบันเทิงนี้ถือได้ว่าครบค่ะครบเครื่องจริงๆนะคะก็ถือได้ว่าทุกด้านดีมากไปหมดเลยก็ทำให้งานเยอะจนตัวเหลือตัวเล็กนิดเดียวแล้วนะคะตอนนี้ก็มีความแบบเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะแก้มป่องๆเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วนะคะเป็นรูปร่างของคนที่แบบผอมรับงานเยอะ ปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องนี้แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่แบบได้รับการส่งบทไปให้พิจารณาแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะ say yes นะคะ เรื่อง Snow in the Sky ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้จะรวมองค์ประกอบโอ้โหที่มันมากๆในเรื่องของข้อพิพาทในราชสำนักนะคะ ความรักความเกลียดชังของตระกูลแล้วก็รวมทั้งแว่นแคว้นด้วยค่ะ เรื่องนี้แต่งงานกันก่อนรักกันทีหลังนะคะอู้ยตายแล้วค่ะ <laughs> อยากดูมากเลยนะคะ ก็ละครที่สื่ออารมณ์ได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ พระเอกของพวกเราคุณถานเจี้ยนซือจะต้องเล่นในบทที่มีความเก่งในเรื่องของกลยุทธ์ แล้วก็มีความโหดด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้โอ้ยเล่นได้อยู่แล้วสำหรับคุณถานเจี้ยนซือนะคะ ส่วนน้องเถียนซีเหว่ยนั้นนะคะ แน่นอนว่าโอ้โหน่ารักใสๆนะคะ ตาโตบ้องแบ๊วเลย ได้มาร่วมงานกันกับคุณถานเจี้ยนซือเป็นเรื่องแรกนะคะ แล้วก็คู่รองก็คือคุณกวนหงแล้วก็คุณฟานฉวยฉีนะคะ ก็เป็นคู่ที่ทั้งหล่อแล้วก็ทั้งสวยด้วยค่ะคาดว่าเรื่องนี้นะคะ ในตอนตั้งแต่เปิดกล้องเลยก็จะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนรวมทั้งผู้คนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ Snow in the Sky นะคะ เป็นจีน costume โบราณที่เล่าเรื่องราวของพระเอกค่ะ เหอหลันเซอร์นะคะ ที่ถูกนางเอกโอ้โหตัวแสบเลย นางเอกนี่นะคะ ยั่วยุเขาจนตัดเส้นลมปราณที่แขนซ้ายของเขาขาดไปเลยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นความแค้นที่แบบสั่งสมมาเขาก็เลยพยายามจะหาทางแก้แค้นนางเอกให้ได้นะคะ ทีนี้ค่ะ <laughs> ทีนี้นะคะ วิธีการแก้แค้นก็คือจะต้องเอานางเอกเนี่ยมาแต่งงานกับเขาให้ได้เลยนะคะทีนี้ก็แน่นอนว่าเรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ นางเอกก็มีสัญญาแต่งงานอยู่แล้วกับชายอื่นน่ะนะคะ ทีนี้ค่ะ ในวันที่แบบจะต้องมีการแย่งชิงตัวนางเอกกันนะคะ กลายเป็นว่าค่ะในบ้านของตระกูลของนางเอกนั้นก็เกิดไฟไหม้นะคะ เป็นทะเลเพลิงขึ้นมาเลยนะคะ ณ จุดนี้เขาเองก็ล้มเหลว พระเอกก็ล้มเหลวเช่นเดียวกันที่จะเข้าไปชิงตัวนางเอกนั้นออกมานะคะตอนแรกก็กะว่าโอ้ยตายแล้วไม่ได้แก้แค้นหรือไงนี่นะคะ จะมาตายในทะเลเพลิงตายง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไรค่ะ ก็เออเพื่อนๆอาจจะงงว่าแขนหายไหมนะหายหายเพื่อนๆแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการรักษานานนิดนึงนะคะสำหรับพระเอกค่ะ ก็เลยยังมีความแค้นนางเอกอยู่ว่าโอ้ยจะตายง่ายๆแบบโดนทะเลเพลิงเผาไปอย่างนี้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเออถึงแม้ว่าจะเห็นว่าเพลิงมันท่วมแต่เขาก็ไม่เชื่อว่านางเอกนั้นตายไปแล้ว เพราะว่าไม่พบศพไงไม่พบแบบร่างอะไรที่ดำๆที่มันเป็นลักษณะของนางเอกเลยนะคะ เขาก็เลยทำการค้นหาอยู่เพื่อนๆค้นหานานอยู่นะคะ ซึ่งก็กลายเป็นว่านะคะนางเอกของพวกเราตอนที่รู้สึกตัวอีกทีนั้นก็ได้มาอยู่กับ ผู้สูงศักดิ์นะคะในพระราชวังเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือพระเอกของพวกเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ ก็พระเอกกับนางเอกก็ใช้เวลาคือใช้เวลาด้วยกันประมาณเจ็ดปีนะคะ ก็นางเอกของพวกเราก็เหมือนกับว่าเข้าใจว่าตัวเองก็เออแต่งงานแล้วนี่หว่าเออแต่งงานกับพระเอกแต่ว่าพระเอกในรูปแบบของกลับมากลับมาเป็นผู้ที่สูงศักดิ์เพราะว่าแต่ก่อนเขาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วไปเจอ นางเอกแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นในตอนนั้นนะคะ ทีนี้พอต่อมาเนี่ยแหละค่ะพอเจ็ดปีแบบที่อยู่ด้วยกันก็เกิดความแบบเขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์เนาะก็มีการต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันทั้งในราชสำนักแล้วก็กับเหล่าบรรดาพวกคนชั่วร้ายทั้งหลายนะคะ เรียกได้ว่าบทของเรื่องนี้อ่ะโอ้ยคือบทของเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของความรักนะคะคือความความเริ่มต้นจากความเกลียดชังก่อนแล้วก็มีความรักความแค้นมาก็ถือได้ว่านัวนัวมันๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ <laughs> สำหรับมุมมองการออกแบบตัวละครนะคะบทบาทของพระเอกเหอหลันเซอร์นะคะอ๋อบางทีออกเสียง <laughs> ออกเสียงภาษาอังกฤษมัน แซด อี นะเพื่อนๆเหอหลันเซอร์ก็อ่านให้เข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นภาษาจีนก็ต้องบอกว่าพระเอกชื่อเหอหลันเจ๋อนะคะเจ๋อ <laughs> ตัว Z จีนมันเป็นตัวจอจานใช่ไหมคะก็เป็นเหอหลันเจ๋อนะคะก็ได้รับการออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้คุณฐานเจี้ยนซื่อนะคะได้แสดงบทนี้โดยเฉพาะเลยนะคะในละครก็พระเอกนี่โอ้โหโหดเหี้ยมค่ะโหดเหี้ยมไร้ความปราณีแล้วก็มีความคลั่งไคล้ที่ชั่วร้ายนะคะแต่ว่าคืออย่างนี้คือด้วยด้วยความที่เขาเกิดในตระกูลสูงศักดิ์นะคะแล้วก็เป็นแบบราชวงศ์อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้เขานั้นแบบเห็นภาพใหญ่ภาพรวมใหญ่ความสำคัญคือความยุติธรรมของใต้ล่าแห่งนี้การที่ใต้ล่าสงบสุขอะไรแบบนี้เขาแยกสิ่งถูกสิ่งผิดออกมาอย่างอย่างขาวกับดำเลยนะคะคือแยกออกมาต่างกันเลยไม่มีแบบรวมๆกันได้อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าอะไรที่มันเป็นความเลวเนี่ยเขาจะไม่มีความปราณีจะมีแต่ความโหดเหี้ยมให้แล้วก็เป็นคนที่ชอบครอบงำคนอื่นนะคะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าคือเขานั้นแน่นอนว่าต้องมีปัญหาชีวิตค่ะเพื่อนๆคือเขาเป็นเด็กกำพร้าไงเกิดมาในภาพลักษณ์ของเด็กกำพร้าที่มีความฉลาดช่างคิดแล้วก็รอบคอบนะคะรอบกายของเขาในตระกูลที่แบบเนาะอยู่แบบเออในวังในราชวังในราชวงศ์อะไรแบบนี้ก็จะมีการเรื่องราวของการลอบฆ่าบ้างการเชือดเฉือนกันตลอดเวลาซึ่งเขาต้องรอดมาให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นพระเอกของพวกเราก็ถือว่าแน่นๆอยู่นะคะ <laughs> ด้วยความแข็งแกร่งนะคะในการเข้าใจบทบาทแล้วก็การตีความของตัวละครนะคะคุณฐานเจี้ยนซื่อรับรองได้ว่าน่าจะนำประสบการณ์ตัวละครพระเอกใหม่ๆออกมาให้พวกเราได้ดูกันอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับนะคะนางเอกนะคะนางเอกของเรื่องนี้ค่ะก็ทางโปรดิวเซอร์ของฝ่ายผลิตเรื่องนี้ได้ติดต่อไปที่คุณเถียนซีเหวยนะคะก็ณจุดนี้ก็ทราบกันดีว่าน้องเถียนนะคะเป็นดาราที่แบบเออแต่งเครื่องแต่งกายแบบจีน costume โบราณแล้วดูแล้วดูดีดูสวยแล้วก็บทบาทที่แสดงรวมทั้งเรตติ้งนะคะของซีรีส์เรื่องที่น้องเขาแสดงได้รับการยอมรับดีมากๆจากผู้ชมนะคะก็สร้างตัวละครที่มีบุคลิกที่แปลกตาแล้วก็สามารถจะแสดงในบทของทั้งตลกก็ได้แล้วก็เครียดก็ได้ด้วยสำหรับเถียนซีเหวยค่ะเพราะฉะนั้นทำไมต้องมีทั้งสองบทบาทนี้ตีแตกก็เพราะว่าในช่วงแรกๆอ่ะตอนที่นางเอกของพวกเรายังไม่ประสบภัยนะคะ <laughs> ยังไม่ประสบกับภัยชีวิตนางเอกของเราก็มีความโหดแล้วก็มีความแน่เช่นเดียวกันไม่อย่างนั้นไม่สามารถจะตัดเส้นเอ็นแขนซ้ายของพระเอกของพวกเราได้นะคะ <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ประสบภัยชีวิตเนี่ย พระเอกของพวกเรามาช่วยเข้าไปแล้วนะคะ นางเอกของพวกเราก็จะมีความแบบจำพระเอกไม่ได้อะใสๆเพื่อนๆค่ะ มีความใสๆตลกๆนะคะ ตอนที่เข้าไปอยู่ในตระกูลชั้นสูงกับพระเอกของพวกเรานะคะ ก็แต่งก่อนรักทีหลังสำหรับเรื่องนี้นะคะ เอาละค่ะ ก็ในจุดนี้นะคะ ก็ยังมีผลงานของน้องเถียนซีเหวยเถียนซีเหวยอีกหลายเรื่องนะคะ ที่พวกเราก็รอชมกัน เพราะว่าก็มีเปิดกล้องถ่ายทำไปหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นดาวรุ่งมากๆเลยนะคะ เป็นดารารุ่นใหม่ที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้มากทีเดียวนะคะ การพบกันครั้งนี้นะคะของคุณ ถานเจี้ยนซือแล้วก็น้องเถียนซีเหวยนั้นเน้นอีกครั้งว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จุดประกายความสนใจมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วสำหรับพระเอกพระรองแล้วก็นางรองนะคะ ส่วนนางเอกนั้นต้องรอให้น้องเถียนซีเหวยนะคะ ต้อง confirm อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลงตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประกาศว่าเป็นนักแสดงพระเอกนางเอกสองท่านนี้จริงๆนะ เดี๋ยวหวานจะเล่านวนิยายต้นฉบับให้ฟังนะคะ เรื่องนี้สนุกมากเลย แล้วก็มีความเข้มข้นมากค่ะเอาละค่ะเรามาดูคำโปรยนิยายกันหน่อยไหมคะ <laughs> คำโปรยนิยายนะคะ โอ้โห ในช่วงเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา เมื่อใดก็ตามที่ความเจ็บปวดที่บริเวณเส้นเอ็นและเส้นเลือดของแขนซ้ายของเขา เริ่มทนไม่ได้ขึ้นมา ความเกลียดชังของเหอหลันเจ๋อที่มีต่อเชี่ยชงจูก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เขาคิดว่าเมื่อเขาเกลียดนางมากที่สุด เขาก็จะคอยติดตามรับข่าวสารของนางเมื่อได้ข่าวว่านางต้องแต่งงานกับอ๋องแห่งจงซาน ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะล้มเหลวไม่ได้กับการจับทายาทตระกูลเชี่ยมาแก้แค้น แต่แล้วข่าวที่นางถูกฝังอยู่ในกองไฟ แม้กระดูกก็ไม่มีเหลือ ความคิดแวบแรกที่แล่นเข้ามาในหัวเขาก็คือ หากนางตายไปแล้ว แม้แต่การเกลียดนางก็ไม่ให้โอกาสเขาในการแก้แค้นอีกต่อไป ไม่มีแม้กระทั่งกระดูกเหลืออยู่เช่นนั้นหรือเขาไม่เชื่อหรอกว่านางนั้นจะตายไปจริงๆ เชี่ยชงจู แม้ว่าเจ้านั้นจะต้องตาย เจ้านั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ตายด้วยน้ำมือของผู้อื่น เจ้าจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้าเท่านั้น เอาละค่ะ บาบาบา <laughs> เอ้ยเรื่องนี้นะคะ ตายแล้วเมื่อไหร่จะเปิดกล้องเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ